ดูแล้วซื้อเป็น 60 วิ
กับแจ็คสีรองเมือง
เฮ้ย พี่แจ็คกับเอลำปาง อันนี้จะเป็นปิดตามหาลาภเนื้อทองคำนะครับนะ วันนี้นะครับถือว่าเป็นพระหน้าใหม่ของวงการนะครับ และเป็นพระปิดตายอดนิยมของหลวงพ่อเกษมนะครับนะ
จริงเหรอครับ
จริงครับพี่แจ็คองค์นี้สวยแชมป์แชมป์แชมป์เลยครับพี่นะครับแบบนี้
จริงเหรอครับ
นี่มีน้อยมากๆนะครับนะ
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
จริงเหรอครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตามหาลาภนะครับ เนื้อทองคำนะครับนะ บริเวณตัวองค์พระนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นยันยุ่งนะครับ พวกนี้นะครับ จะมีความลึกคมชัดมากๆนะครับนะ ตามซอกนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะมีคราบเบ้านะครับนะ หรือว่านะครับ เป็นลักษณะขาวๆนะครับ เกาะติดแน่นๆตามซอกนะครับนะ ผิวพระนะครับนะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นพุนๆนะครับนะ เป็นลักษณะเหมือนตามดนะครับนะ เวลาพลิกใต้ฐานมานะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นลักษณะเหมือนช่อนะครับนะ โดยนะครับ ตรงบริเวณข้างรอยช่อ ก็จะมีการตอกเป็นลักษณะโค้ด JD นะครับนะ ลักษณะโค้ด JD เดียวกับที่ตอกกับพระปิดตาสารพัดดีเลยนะครับนะ โดยล่องยันจดจำให้แม่นครับ พวกนี้ครับจะมีความลึกนะครับนะ พระจะตึงและคมนะครับ แทบจะไม่มีรอยเม็ดฝ่อนะครับนะ ด้านหลังตรงนี้ครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกลมๆเหมือนซาลาเปานะครับนะ อยู่ตรงในซอกยันนะครับ ในโค้ด JD นะครับนะ จะมีลักษณะเสี้ยนนะครับ วิ่งอยู่ข้างในโค้ดนะครับคมๆนะครับนะ ใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลักล้านนะครับนะ